เอาทีนี้นะคะไปกันที่เรื่องของแบ่งปันน้ำใจแบ่งปันสุขกันมั่งค่ะ
ครับ
หน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็รวมปันสุขปันน้ำใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แล้วก็ประชาชนกลุ่มเปราะบางค่ะมีการมอบสิ่งของสนับสนุนตู้ปันสุขผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะได้รับมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็นำโดยนายชัยพรนุภักดิ์นะคะเกษตรจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็นำสิ่งของเหล่านี้แหละค่ะไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางแล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีผ่านตู้ปันสุขแล้วก็ทุ่งปันสุขโดยทุ่งปันสุขเนี่ยค่ะจะแจกกันทุกเช้าวันอาทิตย์แต่ว่าตู้ปันสุขค่ะสามารถมาหยิบสิ่งของในตู้ได้ทุกวันเลยค่ะบริเวณประตูทางเข้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
อืม ครับสำหรับสิ่งของที่นำมามอบให้ในครั้งนี้ประกอบด้วยข้าวสารจำนวนสามร้อยห้าสิบกิโลนะครับไข่ไก่จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ฟองบะหมี่สำเร็จรูปนะครับอาทิบลังปลากระป๋องสองร้อยกระป๋องครับน้ำตาลทรายร้อยกิโลกรัมและก็น้ำดื่มมีจำนวนหนึ่งเพื่อรวมปันสุขปันน้ำใจนะครับส่งไปยังพี่น้องประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีผ่านตู้ปันสุขนะครับและก็ตุ้มปันสุขต่อไปด้วยครับ
ค่ะใครพอมีก็ไปแบ่งปันกันได้เอาไปใส่ตู้ได้เลยคนที่ไปยิบก็เอาแต่พอดีกินนะ
อืม ครับ นี่ผู้ว่าทำต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะครับ
ค่ะ